เกร็ดความรู้อาเซียน เกร็ดความรู้ประเทศลาว ชุดประจำชาติ ผู้ชายนะจ๊ะเขาก็จะสวมเสื้อแขนยาวคอตั้งคล้าย ชุดไทยพระราชทานนุ่งโจงกระเดน ส่วนผู้หญิงนะจ๊ะเขาก็จะสวมเสื้อคอกลมแขนกระดอกหรือแขนยาวมีท่าสไดท่าเฉียงกล้าวถนขึ้น นุ่งท่าสิ้น อาหารประจำชาติ ก็จะเป็นซุปไก่ เป็นอาหารพื้นเมืองของชาวลาวประกอบด้วยสมุนไพรหลายชนิดเลยนะจ๊ะนี่ทั้งตะไคร้ไดสาระเน กระเทียมหอมแดงจึงเป็นหนึ่งในเมนูอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีที่สุดแล้วก็นิยมรับประทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ ดอกไม้ประจำชาติจ้ะ ก็คือดอกลีลาวดี เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดอกจันตาลาว นี่กลีบดอก5กลีบดอกนี้หลายสีสันตามสายพันธุ์และส่งกลิ่นหอมกระจายไปทั่วเลยจ้ะ สัตว์ประจำชาติ ช้างเอเชียสายพันธุ์อินเดีย เป็นช้างป่าที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติมีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของลาวปัจจุบันนะจ๊ะเหลืออยู่น้อยมากเลยในลาวนะจ๊ะ การทักทายกัน เขาจะทักทายด้วยการไหว้หรือภาษาลาวเรียกว่านบ ประเพณีและวัฒนธรรมที่สำคัญ ประเพณีบุญร่างไฟ ก็จะจัดขึ้นในช่วงของเดือน 6 หรือเดือน 7 ตามปฏิทินจันทรคตินะจ๊ะซึ่งก็จะเป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูฝน และเป็นฤดูกาลของการทำนาปีจึงจัดเทศกาลนี้ขึ้นเพื่อบูชาหลักเมืองและขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ปัจจุบันเนี่ยเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานและสร้างความสามัคคีระหว่างกันด้วยนะจ๊ะ